สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในคุกของหน้ากากยอดมนุษย์นะครับจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยได้เวลาที่เราจะต้องหนีออกจากคุกเจ้ายอดมนุษย์นี้แล้วล่ะใช่เลยใช่เลยอยู่ดีก็จับเรามาน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะพังประตูตรงนี้เลยได้เลยพังไปเลยโอ้โหตรงนี้มีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสวัสดีเพื่อน
Nope.
สวัสดีไอเด็กน้อยฉันเป็นหัวหน้าทีมลาก่อนนะโอ้โดดลงไปเลยโอ้โหโหดจริงตัวนี้เป็นทางหุบด้วยโอ้โหมีอะไรเลยยืดหุบยืดหุบโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยจัดไปเลยนะกระโดดเลยฟื้บแบบนี้เลยชูฮูไปตามทางกันเลยสวัสดีเพื่อนขอล่วงหน้าไปก่อนเลยนะได้เลยเด็กน้อยลาก่อนนะได้เลยเพื่อนลาก่อนลาก่อนวู้ฮู้โว้วตัวนี้หน้ากากยอดมนุษย์สีแดงซะด้วยสิสุดยอดไปเลยไปกันดีกว่าวู้ฮู้หล่นลงมาแล้วโอ้โหตัวนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยหน้ากากยอดมนุษย์สีเขียวโอ้โหสุดยอดเลยไหนขอลองดูหน่อยสิว่าจะโหดขนาดไหนเชียวฉันจะกินแกนะไอเด็กน้อยฉันจะกินเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กดติดตามฉันจะกินให้ไม่เหลือซากเลยล่ะโอ้ทำไมโหดอย่างนี้ล่ะเนี่ยฉันโหดอยู่นานแล้วล่ะไอเด็กน้อยไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าฉันโหดที่สุดในนี้โอ้ของจริงเลยแต่ของจริงจะต้องเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่หรอใช่แล้วล่ะเดี๋ยวแกได้เจอแน่ไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยลุยกันเลยนะ วู้
Oh my god.
ลาก่อนกระโดดตามไม่ได้ละสิกระจอกมากวู้ลุยกันเลยโอ้โหตรงนี้มีกล้องวงจรปิดซะด้วยสิใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเอาไว้สอดส่องพฤติกรรมคนเลวนะใช่หรือสตีฟนายเกาะอยู่ตรงไหล่เรานายเป็นยังไงบ้างสตีฟฉันก็สบายดีนะเด็กน้อยได้เวลาลุยต่อแล้วล่ะได้เลยลุยกันเลยนะกระโดดชึบแบบนี้เลยโว้วโว้วโว้วโว้ไปตามท่อนี้กันเลยตรงไปตรงไปตรงไปฟืบหล่นลงมาแล้วโว้วได้เวลาไปต่อโอ้โหตรงนี้เป็นห้องน้ำมีให้เติม Robux ซะด้วยแล้วนี่คืออะไรนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยนักประดิษฐ์หรือเปล่าเด็กน้อยโอ้โหสุดยอดไปเลยเท่มากโอ้โหมีสีดำซะด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องเปิดประตูทีละห้องนะโอ้โหนี่คืออะไรแบรี่สกีบิดี้แน่นอนเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดเลยตรงนี้เป็นทางไปนะเด็กน้อยได้เลยแล้วตรงนี้ก็เป็น Roblox โอ้โหกลิ่นตดเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะเด็กน้อยน่ากลัวมากเลยล่ะใช่เลยใช่เลยเปิดประตูนี้กันโอ้โหมีถ้วยรางวัลอะไรสักอย่างลงไปแล้ววู้ฮู้หมายไหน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 ตรงนี้โอ้โหเพื่อนอย่าโดนเราดิอย่าโดนเราดิเพื่อนเดี๋ยวเราก็ล่วงไปด้วยหรอกโอ้โหตรงนี้เป็นน้ำลาวาน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเป็นน้ำลาวาน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะได้เลยเราเบียดเพื่อนให้หล่นลงไปข้างล่างดีกว่าโว้โหเพื่อนกระโดดได้ด้วยวิชึบเก่งสุดเก่งสุดโอ้โหเก่งมากชึบนี่ถึงที่หมายแล้วเรากดปุ่มเลยปึ้งแล้วก็มีทางขึ้นมาแล้วโอ้โหเจ๋งมากเลยสวยงามไปตามทางกันเลยดีกว่านะไปกันเลยโอ้โหไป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 ตรงนี้ให้เรากระโดดชึบแบบนี้ แบบนี้หนึ่งครั้งแล้วก็แบบนี้หนึ่งครั้งโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยเขาหัวกะโหลกโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยอย่างน่ากลัวเลยล่ะเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยสตีฟเราก็ต้องหลบออกจากลูกบอลพวกนี้นะสิเห็นไหมกิ้งมาแล้วเป็นลูกบอลลาวาน่ะโอ้โหร้อนแล้วอุน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะมันร้อนสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อย
Nope. Oh my God.
โอเคโอเคเราต้องรอจังหวะสินะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องรอจังหวะนะใจเย็นได้เลยสตีฟจัดไปเลยนะเพื่อนคู่กายของเราเองสตีฟวู้ฮู้สุดยอดไปเลยแอบตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งจุดว้าวว้าวว้าวมาแล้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 วชืบได้เวลาไปแล้วครับผมไปลุยกันเลยโอ้โหมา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 นี่ตรงนี้ปีนบันไดขึ้นไปเลยปีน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 โอ้โหตอนนี้มีให้เติม Robux ซะด้วยแล้วนี่ไงโอ้โหคุณโจรหรือเปล่าเนี่ยฉันเป็นโจรเด็กน้อยฉันจะจับเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กินโอ้โหจริงของจริงเลยเนี่ยใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าไล่ผมเลยผมกลัวแล้วไม่ได้หรอกไอเด็กน้อยใครมาที่นี่จะต้องโดนฉันจับกินให้ได้เลยโอ้โหจริงมีแอนโตนิโอถูกขังอยู่ในคุกซะด้วยนายจับแอนโตนิโอมาเหรอใช่แล้วล่ะฉันจับมาโอ้โหแอนโตนิโอลาก่อนเดี๋ยวเราไปแจ้งตำรวจแล้วมาช่วยทีหลังนะลุยก่อนเลยลุยกันเลยเราไปก่อนนะแอนโตนิโอได้เลยเด็กน้อยลุยเลยนะได้เลยไปกันเลยนะวู้ฮู้
Nope. Nope.
มากระโดดขึ้นแบบนี้เลยฟืบแบบนี้เลยและตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องว่างเปล่าให้เราเก็บปุ๊บไม่ได้แล้วสิเก็บอะไรไม่ได้เลยได้เวลาขึ้นไปข้างบนกันแล้วไปตามลิฟต์นี้กันเลยดีกว่าใช่เลยเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยได้เลยลุยกันเลยอู้รุ่นช้าจริงๆเลยไม่ทันใจวัยรุ่นเลยแล้วเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงนี้เป็นน้ำ energy นะกินแล้วเราจะมีพลังแล้วเราวิ่งเร็วได้เลยจัดไปเลยหมาขอกินหน่อยหนึ่งอึกพอพออึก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 โอ้โหสามอึกเลยแล้วเราก็มีพลังไปกันเลยวู้ฮู้อูนอูนกระโดดเลยชืบแบบนี้ฟืบแล้วก็ชืบโว้วโว้วโว้วมาทางนี้ต่อเลยเข้าขวาต่อแล้วก็มาทางซ้ายแล้วก็กระโดดโอเคสวยงามสวยงามฟืบแบบนี้โว้วโว้วโว้วลุยกันต่อลุยกันต่อวู้ฮู้อูนกระโดดชืบแบบนี้แบบนี้อึบไม่ร่วงเด็ดขาดไม่ร่วงเด็ดขาดวู้ฮู้เรามาถึงแล้วตัวเราเลอะเลยเป็นสีเขียวซะด้วยโอ้โหเป็นน้ำ energy สีเขียวก็ไม่บอกเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยฉันไม่ได้กินกับแกฉันแค่เกาะอยู่ตรงไหล่แกสุดยอดไปเลยนะสตีฟโอ้โหตรงนี้โอ้โหตรงนี้มีให้กดไลค์ซะด้วยใช่แล้วล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์กด subscribe นะใช่เลยใช่เลยวู้ฮู้กระโดดเกาะตรงนี้เลยโว้วล่วงเลยเอาไม้ฟืบแบบนี้ไปลุยกันเลยโว้วโว้วโว้วไปตามท่อนี้กันเลยโอ้โหตรงนี้เป็นพัดลมเป่ากับหนามแหลมวุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเด็กน้อยได้เวลาลุยต่อแล้วล่ะโว้วเราอยากหยุดพักจังเลยสตีฟเราเหนื่อยไม่ได้หรอกเด็กน้อยต้องลุยต่อได้เลยไปกันเลยนะวู้ฮู้
Nope.
ไหนไหนไหนตรงนี้ก็เป็นหนามแหลมต้องกระโดดหลบดีๆว้าวโอ้โหกระโดดล่วงได้ไงล่ะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันผิดพลาดกันได้โอ้โหสุดยอดไปเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งฟึบเราจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยคนเราต้องรู้จักการเรียนรู้นะแน่นอนอยู่แล้วสุดยอดไปเลยวู้ฮู้
Nope.
ไหนไหนไหนชึบแบบนี้ว้าวเกือบล่วงเกือบล่วงดีนะที่เรามาทัน ต
Oh my God.
รงนี้ให้เราปิดแก๊สนะครับทุกคนแล้วเราจะต้องไปทำทางนี้กันนะครับวู้ไปกันเลยฟิว และตอนนี้เราปิดวาล์วได้ครบสามจุดแล้วนะครับได้เวลาลุยกันต่อแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยได้เลยไปกันเลยนะโว้วโว้วเกือบล่วงโอ้โหนึกว่าจะล่วงซะแล้วสิโอ้โหใจเย็นเลยใจเย็นเลย
Nope. Oh my God.
ลุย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 ไปตามทางชืบกระโดดแบบนี้ฟิวแบบนี้ชืบแบบนี้เลยสุดยอดไปเลยตัวเราเก่งมากเลยใช่แล้วล่ะพี่ปาโอนี่เก่งสุดยอดไปเลยนะแน่นอนอยู่แล้วเราเรื่องธรรมชาติของเราอยู่แล้วล่ะเราเก่งแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะไม่อยากจะ
Nope.
โม้เลย
Oh my God.
ใช่หรอเด็กน้อยใช่สิเราเก่งแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เราหัดเดินเลยล่ะอุ้ยโหดจริงใช่แล้วล่ะโหดจริงได้เวลาลุยแล้วล่ะได้เลยได้เลยลุยกันเลยวุ้นกระโดดเลยฟืบแบบนี้แล้วก็กระโดดชึบโว้วโว้วอุ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงชึบแบบนี้ต่อวูอุ้ยชึบได้อยู่โอ้โหนี่หน้ากากยอดมนุษย์อีกสองคนสุดยอดไปเลยสีสันสวยงามมากใช่แล้วล่ะใครจะเติม Robux ก็เติมได้นะเด็กน้อยได้เลยได้เลยใครเติม Robux ก็เติมได้นะครับโอ้โหไหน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 โอ้ชื่อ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 โอ้โหโดดไม่ถึงซะด้วยสิโว้ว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 ไม่ถึงอีกแล้วต้องกระโดดตรงกลางหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยลุยกันต่อเลยนะโอ้โหหล่นลงมาแล้วตรงนี้ก็ให้เติม
Nope.
Robux โอ้โหนี่ไงคุณนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็นักประดิษฐ์นะโอ้โหสุดยอดไปเลยแบรี่โลมโอ้โรมิโอโหสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันโรมิโอเองนะยินดีที่ได้รู้จักเราจูเลียตโอ้โหสวัสดีครับจูเลียตเองยินดีที่รู้จักนะคะไปกันเลยโอ้ยิงเลยยิงปึ้งปึ้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนเอากล้วยไปกินเอาสับปะรดไปกินเอาแตงโมไปกินเลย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 ยิงยิงรัวๆยิงรัวๆเอามะเขือเทศไปกินโอ้โหแต่ยิงไม่โดนเลยนะเนี่ยฉันหลบหลีกดิจิตอลนะไอเด็กน้อยฉันไม่มีตัวตนในโลกใบนี้ฉันหลบได้หมดโอ้โหโหดจริงของจริงเลยเนี่ยทำไมโหดจังอ่ะโอ้โหโหดมากเลยเมื่อไหร่เราจะยิงได้ละเนี่ยโอ้โหต้องเล็งดีๆแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องเล็งดีๆนะโอ้โหจะใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยในการจะชนะเจ้าตัวนี้น่ะ
Nope. Oh my God. Nope. Oh my God.
ใช่แล้วล่ะจะโรมิโอเองโอ้โหสวัสดีเราจูเลียตเดี๋ยวทำอะไรเราเลยใช่แล้วล่ะจูเลียตต้องเป็นผู้หญิงนะเด็กน้อยโอ้โหขอโทษทีนะแต่เราเป็นจูเลียตได้หมดแหละโอ้ยิงเลยโอ้โหนี่ไงหันหลังแล้วจุดอ่อนคือข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยจุดอ่อนฉันอยู่ที่ก้นโอ้โหโหดจริงเอาเลยเรายิงเลย <laughs> ปูยิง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 บุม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 โอ้โหไม่ได้เข้าเลยโหดจริงอ่ะโอ้ไม่โหดจังอ่ะโอ้โห ยิงรัวๆยิงรัวๆฟึบฟึบฟึบนัดสุดท้ายแล้วไหมเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยยิงเลยเราต้องชนะเจ้าโรมิโอให้ได้เลยนะจูเลียต
Nope.
ได้เลยได้เลยเราแมนมากเลยวู้ฮู้ยิงเลยโอ้โหดูดิยิงไม่เข้า ซะด้วยโอ้โหของจริงของจริงเลยโอ้โหทำยังไงล่ะเนี่ยต้องไม่ทำไงนี่ไงชนะแล้วโอ้โหตกใจหมดเลยนานมากๆเลยล่ะกว่าจะชนะเจ้าตัวนี้ได้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันต้องมาด้วยความยากลำบากแบบนี้แหละโอ้สุดยอดไปเลยนะลุยกันเลยตรงนี้อยู่ดีๆก็วิ่งไวเฉยเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งรัวๆวิ่งรัวๆชึบกระโดดฟิว
Oh my God.
มาถึงที่อย่างไกลเลยอะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไกลมากนะสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยปีนขึ้นไปข้างบนกันเลยนะปึ๊บแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปีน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 วู้ฮู้ปีนเลยยาวๆตัวนี้เขียนไว้ exit แปลว่าทางออกนะครับทุกคนในเวลาขึ้นไปข้างบนแล้วไปลุยกันเลยโอ้โหหลบเลเซอร์อย่างงดงามจัดไปเลยผิวไหวนะสายน้ำอยู่แล้วตัวเราวู้ฮู้ไหนไหนไหนมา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 โว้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 หลบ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 ได้หลบได้อีกจุดหนึ่งอีกสองจุดโอเคจัดไปเลยวู้ฮู้เข้าขวาก่อนเลยครับทางนี้หลบไงครับหมุนเป็นลูกวงกลมหลบยังได้ครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ถึงที่หมายแล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะไปดูกันเลยตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยหนามแหลมโอ้โหต้องกระโดดไปหรือเปล่าเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอย่าหล่นลงไปในหนามแหลมเด็ดขาดนะได้เลยได้เลยโอ้โหตรงนี้มียอดมนุษย์เต็มไปหมดเลยแล้วนี่ไง
Nope.
ยอดมนุษย์ตัวสีแดงเป็นพระเอกของงานนี้ที่เราจะต้องยิงและเอาชนะให้ได้ยิงรัวๆเลยโอ้โหเดินด้วยความเร็วแรงซะด้วยสิใช่แล้วล่ะฉันเป็นยอดมนุษย์สีแดงเองเอาไว้ยิงเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด
Nope.
subscribe ด้วยปืนของเล่นโอ้ต้องโดนยิงแล้วเอาปืนของเล่นไปกินเลยเอาของกินไปกินเอาแฮมเบอร์เกอร์เอาเงาะไปกินเอากล้วยเอาแตงโมไปกินแล้วกินให้หมดเลยแล้วแล้วโตไวๆนะได้เลยเด็กน้อยยิงนัดสุดท้ายพร้อมกันครับได้เลยบึ้มแล้วชนะแล้วว้าวชนะแล้วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
Oh my God.
subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว